คุณเคยรู้สึกไหม เวลาที่เจ็บป่วยเล็กน้อย ต้องมาเสียเวลารอคิวที่ยาวนานที่โรงพยาบาลจนแทบหมดแรง วันนี้การดูแลสุขภาพของตนเองไม่ใช่เรื่องที่ยุ่งยากอีกต่อไป ด้วยตู้ห่วงใย นวัตกรรมสุขภาพเพื่อประชาชน ครอบคลุม 42 กลุ่มโรค ที่จะทำให้เข้าถึงการบริการได้ง่ายขึ้น สะดวกและรวดเร็ว เพียงใช้บัตรประจำตัวประชาชนแค่ใบเดียว ก็สามารถใช้บริการจากตู้ห่วงใยได้ทันที ขั้นตอนการใช้งาน เสียบบัตรประจำตัวประชาชนที่หน้าตู้ห่วงใยเพื่อตรวจสอบสิทธิ์ กดปุ่มเริ่มต้นที่หน้าจอ จากนั้นทำการตรวจสุขภาพเบื้องต้น เริ่มจากการชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูง วัดอุณหภูมิในร่างกาย วัดค่าออกซิเจนในเลือด และวัดความดันโลหิต หากพบปัญหาการใช้งาน สามารถกดปุ่มฉุกเฉินเพื่อขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ ปรึกษาแพทย์ออนไลน์ เพื่อคุยกับแพทย์ หรือผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพ เพื่อวินิจฉัยโรคเบื้องต้น การรับยาก็สามารถเลือกสถานที่รับยาได้ เช่น จัดส่งที่ตู้ห่วงใย หรือรับเองที่ร้านขายยาที่ร่วมโครงการ สแกน QR Code ที่ปรากฏบนหน้าจอ เพื่อดูผลตรวจและติดตามสถานะการจัดส่งยา ผ่านไลน์ทัช Good Health